เหนื่อยแทน <laughs> โอ้โหยืนลุ้นอยู่ข้างหลังเวทีอยู่ข้างหน้าเวทีก็โอ้โหสนุกสนานกันเต็มที่เลยนะครับนับได้ว่าเป็นการโชว์ที่สนุกสนานเร้าใจนี่แหละครับความบันเทิงใจของความ เป็นไทยของเราในค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับ การแสดงที่ผ่านไปนั้นนะครับก็มีหลายๆอย่างเลยนะครับอย่างเช่นชุดสักการะเทวดานี่ก็เทวราชนี่ก็สนุกสนานมากเป็นการแสดงภายนอกกำแพงพระมหาราชวังนะครับเห็นไหมว่าเรานำพาท่าน ครับเข้าสู่ ช่วงของยุคของสมัยอยุธยานะครับ จนกระทั่งสุดท้ายมาก็เป็นการแห่นาคนะครับนี่คือวิถีของความเป็นไทยที่พวกเราทุกคนทุกท่านก็อาจจะคุ้นชินคุ้นตาแต่ถ้าหากว่าเป็นลูกหลานของพวกเราก็อาจจะยังไม่เคยเห็นในค่ำคืนนี้เรานำมาสู่เวทีวชิรคอนเสิร์ตให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในค่ำคืนนี้นะครับ เชิญชมการแสดงในชุดต่อไปเลยนะครับ